อ้าวคุณเฟิร์สสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
สวัสดีจ้า
รับอะไรดีคะ
วันนี้มีอะไรแนะนำไหมคะแม่ค้าสุดสวย
สำหรับคุณเฟิร์สเนี่ยก็ต้องเป็นผัดผักรวมมิตรค่ะวิตามินเยอะดีคุณเฟิร์สจะได้สุขภาพดีสวยวันสวยคืนนี้คะ
งั้นจัดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วเครื่องดื่มคุณเฟิร์สจะรับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลย
ขอบคุณค่ะ อ้าวคุณอิมสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
ดีจ้า
อ้าวอิม
พี่เฟิร์สวันนี้ใจตรงกันเลยมากินข้าวกลางวันร้านเดียวกัน
เอามาเร็วมานั่งด้วยกัน
จ้า
รับอะไรดีคะคุณอิม
อิ่มเอาเหมือนเดิมละกันกะเพราหมูสับจานหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ไม่เจอกัน4-5 วันดูสดใสขึ้นนะคะมีความรักหรือเปล่าเนี่ย
แหมพี่ก็อย่ามาทำเป็นรู้ทันฉันเขินนะ
คนกันเองไม่ต้องอายแล้วค่ะแล้วรับน้ำอะไรดีคะ
เอาเป็นน้ำเปล่าค่ะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรีบไปทำให้เลยนะคะ
พี่เฟิร์สรอกินพร้อมกันสิ
อืมโอเคก็ได้
มาแล้วค่ะ
อืมน่ากินจังเลย
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ นี่พี่เฟิร์สร้านนี้เขาอร่อยดีเนาะแม่ค้าก็พูดจาดีดี
ก็อย่างว่าแหละแม่ค้าเขาจบปริญญาตรีมีความรู้มีการศึกษาดีเขาก็พูดดีอย่างนี้แหละพนักงานที่ออฟฟิศเราเขาถึงติดใจแม่ค้าแล้วก็รสชาติร้านนี้ไง
ฉันคนนึงแหละที่ชอบมากินร้านนี้อ่ะแม่ค้าพูดจาน่ารักดีไม่เหมือนร้านอื่นเลยเนาะพี่ทำอาหารอร่อยก็จริงแต่พูดจาไม่น่าฟังงี้ก็ไม่มีใครอยากกินหรอก
ตรงนี้แล้วกัน
เขาให้เยอะดีนะพี่
อร่อยด้วย
นี่ผมต้องจดเองเหรอครับ
ก็ใช่ไง
แล้วมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
ก็ตามสั่งทั่วไปอ่ะจดมาละกันจะกินอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อได้ครับ
นี่ คิดออกหรือยังอ่ะว่าจะกินอะไร
เอออ๋อคิดออกแล้วครับ เป็นกะเพราหมูสับก็ได้ครับ
ก็เขียนไปสิ
นี่ครับ
โอ๊ย เมนูบ้านๆแค่เนี้ยคิดนานจัง
ผมเอาโค้กนะครับ
แต่งตัวไม่ได้น่าคุยด้วยเลย เอา
ขอบคุณครับ ทำไงวะ ทิชชู่ พี่ครับพี่ครับขอผ้าเช็ดโต๊ะหน่อยครับ ผมขอผ้าเช็ดโต๊ะหน่อยครับ
โอ๊ย
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเช็ดเองฮะ ผมรบกวนขอช้อนอันนึงได้ไหมฮะ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยซุ่มซ่ามจังถ้าจะกินมุมมามเลอะเทอะขนาดเนี้ยกินข้างทางไป
เฮ้ยพี่เฟิร์สทำไมวันนี้พี่ทรายดุจังอะ
นั่นน่ะสิ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับพอดีมันเผ็ดผมเลยรีบเทน้ำไปหน่อย
อ๋อพูดแบบเนี้ยจะบอกว่าฉันทำอาหารเผ็ดใช่ไหม
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ร้านฉันถึงจะเป็นตามสั่งอ่ะก็ตามสั่งระดับปริญญาตรีนะไม่ใช่ร้านสำหรับคนข้างทางข้างถนนแบบนี้ดูแต่งตัวเขาสิ บอกไว้เลยนะว่าร้านฉันเนี่ยจ่ายเงินสดงดเชื่อเบื่อทวงไม่รับเซ็นนะจ๊ะ
เฮ้ย นั่นมันลูกคุณโบ๊ทนี่ อะไรนะ ลูกคุณโบ๊ท บอสที่บริษัทเราอะนะ
ก็ใช่นะสิพี่เคยเห็น แต่วันนี้ทำไมแต่งตัวแปลก
แล้วพี่ทรายสุดสวยแล้วอะทำไมวันนี้แปลงร่างไปแล้วอะ
ๆเออนั่นน่ะสิปกติอะพูดจาดีนะ
คุณครับ ที่ผมมากินร้านคุณเนี่ยเพราะว่าพนักงานของผมอ่ะบอกว่าร้านของคุณอาหารอร่อยแม่ค้าสวย น่ารักพูดจาดีแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ
นี่อย่ามาปากดีกับฉันนะ <laughs> ดูสภาพตัวเองก่อนสิว่าใครเขาอยากจะคุยด้วยถ้าแต่งตัวดีเป็นพนักงานออฟฟิศก็ว่าไปอย่าง
<sighs> มีอย่างเดียว ที่ตรงกับที่พนักงานผมพูดคือคุณสวย แต่นิสัย
วันหลังไม่ต้องมากินร้านฉันเลยนะ
แน่นอนครับวันหลังผมคงไม่มา น่าเสียดายรสชาติอาหาร ผมอุตส่าห์จะมาสั่งอาหารสัก500กล่อง
500 กล่องจะมีปัญญาจ่ายเหรอ
ผมนี่ผิดหวังจริงๆ
เออคุณเอิร์ธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์ส
สวัสดีค่ะ
เออ อร่อยไหมคะ
ฮ่าผมอุตส่าห์มาตามคำล่ำลือที่คุณบอกผมไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เออเฟิร์สก็เพิ่งเคยเห็นแม่ค้าแปลงร่างวันนี้อะค่ะ
คุณเฟิร์นรู้จักด้วยเหรอ
นี่คุณเอิร์ธนะคะเป็นลูกชายคนเดียวของบอสที่บริษัทเฟิร์สอะค่ะ
ลูกชายคนเดียวเหรอ พี่ทราย พี่ทรายคนสวยทำไมวันนี้ดุจังเลยอะคะ
ผมผิดเองแหละครับ ที่วันนี้แต่งตัวแบบนี้มา พอดีว่าวันนี้ ผมอยากล้างเบนซ์ของผมเองเพิ่งล้างเสร็จเลยมาในสภาพแบบนี้
ฮะ ข้าว500กล่อง ของจริงเหรอเนี่ย ข้าว500กล่องนี้รับวันไหนดีคะ
ไม่ต้องแล้วล่ะครับ100ค่าข้าวไม่ต้องทอนนะครับ <sighs> ถ้าเป็นคนดีๆเขาคงไม่ทำกันหรอกครับ เลือกปฏิบัติที่การแต่งตัว
เออคุณคะ คุณคะ คุณคะ คุณคะ500กล่อง
นี่ค่าข้าวของเราสองคนนะคะ โชคดีของเราเนอะอิมเนอะที่เราแต่งตัวดีไม่งั้นน่ะเราโดนเหมือนคุณเอิร์ธแน่เลย
ไปเหอะพี่เฟิร์สเดี๋ยวเข้างานไม่ทัน
ฝากบอกคุณเอิร์ธว่าหลังเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ โอ้ยใครจะไปกล้าบอกกับแก
ใช่สิโดนไล่ออก
สวัสดีครับ มาติดต่ออะไรครับ
มาสัมภาษณ์งานอ่ะ
งั้น ขอแลกบัตรหน่อยนะครับ
โอ๊ย โอ๊ย เรื่องมากน่ารำคาญจริงเลยอ่ะ โอ๊ยไปไหนเนี่ย หาไม่เจออ่ะนี่เธอมาแลกได้ไหมเนี่ย หน้าคุ้นๆนี่นายปะเนี่ย
ใช่ จำเราได้ด้วยเหรอ เรานายเอง
โอ้โห นี่เป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ยตอนเรียนอย่างกับลูกคุณหนูวางมาตรเท่เชีย ตอนนี้ว่าเป็นยามแล้วเหรอ Oh my god
อืมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะ คิดถึงสมัยเรียนเนาะ แล้วนี่ ชมเป็นไงบ้างอะ สบายดีปะเนี่ย
โอ้โห นี่มาถามฉันเหรอว่าฉันสบายดีไหม ถามตัวเองดีกว่าปะว่าสบายดีหรือเปล่าอะ
เราอะสบายดี เจ้านายที่เนี่ยใจดีทุกคนแหละ
<laughs> ก็น่าจะสบายอยู่แหละ เป็นยามเนี่ย นั่งนั่งนอนนอนเฝ้าประตู ไม่ต้องใช้สมองคงไม่เครียดอะไรหรอกเนาะ
มันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นหรอก เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของทุกคน ทั้งพนักงาน และที่สำคัญความปลอดภัยของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
โอ้โห เก่งเนาะมันเป็นพูดจาดูดี ทำไมถึงให้ความสำคัญกับตำแหน่งยามมากจังอะ
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับ มาติดต่ออะไรครับ
เฮ้ย นายใช่ปะ เฮ้ยชม
เอ้า เฟิร์ส
ดีใจจังเลยได้เจอเพื่อนทั้งสองคนแน่
เออ นี่เฟิร์ส อย่าบอกนะว่ามาสมัครงานที่นี่เหมือนกันอะ
อืมใช่ แล้วชมอ่ะมาสมัครงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
อืม
แล้ว นายล่ะเป็นไงบ้างสบายดีปะ
อืมเราสบายดี
แล้ว นายเป็นยามที่นี่เหรอ
อืม
เป็นยาม ยืนทั้งวันแบบเนี้ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอก สนุกดี
ถ้าเรารักงานที่เราทำไม่ว่าจะทำอะไรก็มีความสุขหมดเลยเนาะ
ใช่เฟิร์ส
เวอร์พอกันเลย นี่ ถ้างานมันจะดีมันจะน่าทำไหมนะ มันขึ้นอยู่กับเงินจ้ะ ว่ามันจะเงินเดือนสูงหรือเงินเดือนต่ำ นี่เฟิร์ส หวังว่าเราคงไม่ได้มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเหมือนกันนะ
เออ บังเอิญจังเนาะที่เพื่อนก็มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเหมือนกันอะ
งั้นขอให้พวกเธอทั้งสองคนได้งานที่นี่นะ แล้วนี่พวกเธอสองคนพร้อมสัมภาษณ์กันเลยไหม
ฉันเนี่ยนะ ประสบการณ์ตรงเคยเป็นผู้จัดการโรงแรมที่ดังที่สุดในภาคเหนือ ดีกรีเกินร้อย รอเปิดประตูรีสอร์ทต้อนรับฉันได้เลย
เออส่วนฉันเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ในห้างเองอะ น่าจะอ่อนประสบการณ์อะ
เฮ้ยเฟิร์ส อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อย่าเพิ่งถอดใจสิ ลองสัมภาษณ์ดูก่อน
แหม เป็นแค่ยามเนี่ย รู้ดีจังเนาะเขาเป็นมาสอนคนอื่นอะ
แต่ยังไงต้องขอให้ชมกับเฟิร์สแลกบัตรเข้าก่อนนะ
ได้สิ นายนี่ปฏิบัติหน้าที่ดีจังเลยนะเนี่ยกับเพื่อนก็ไม่เว้นเลย
เราต้องทำตามกฎนะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ
เสียเวลาจริงๆเลยอะจริงๆเรารู้จักกันอยู่แล้ว น่าจะให้เข้าไปได้เลย ทำไมหรอ หน้าฉันดูไม่น่าไว้วางใจหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้น เราก็ต้องทำตามกฎ เดี๋ยวถ้าหัวหน้ามาเห็น เราก็โดนนะดิ
เอองั้นเราแลกบัตรเสร็จแล้วเราไปได้เลยใช่ไหม
ได้ได้เชิญเลย
เอ้า นี่ฉันมาถึงก่อนนะ ทำไมไม่ให้ฉันเข้าไปอ่ะ
อ้าว ชมยังไม่ได้แลกบัตรเหรอ
นี่ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่นะแกเจอดีแน่ ถอยไป
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่านาย ใจเย็นๆสิชมทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย โอ๊ย เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรครับ
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ช่วยไม่ได้อะ ก็ยามนี่ขวางทางเดินเองอะ
ช่างเขาเถอะครับ พี่พึ่ง
คะ
เดี๋ยวพาเฟิร์สไปฝ่ายบุคคล วัดยูนิฟอร์มให้เฟิร์สได้เลยครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
อืม โลกมันกลมเหมือนกันนะเนี่ย มีเพื่อนสมัยเรียนมาสมัครงานที่รีสอร์ทแล้วด้วย
เหรอคะบังเอิญจังเลยค่ะ
นี่เป็นเพื่อนผมทั้งสองคนเลยนะเนี่ย
แล้วแบบนี้จะตัดสินใจเลือกเพื่อนคนไหนล่ะคะ
อืม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครจะเหมาะเป็นผู้จัดการรีสอร์ทของผม แต่คนที่จะดูแลรีสอร์ทเราได้เนี่ย ต้องมีใจรักบริการ สุภาพอ่อนน้อม ยิ้มแย้มแจ่มใส พี่พึ่งก็รู้ ว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ย เขามีความคาดหวังจากเราสูง เพราะเขาเสียเงินให้เราแล้ว
ค่ะดิฉันก็หวังว่ารับสมัครผู้จัดการรอบนี้เขาจะอยู่กับเรานานๆนะคะ เจอลูกค้าเรื่องเยอะอยู่ไม่ทนสักคนค่ะ
ผมมีวิธีแล้ว
ท่านประธาน
ขอบคุณนะเฟิร์สที่มาสัมภาษณ์งานวันเนี้ย ยินดีต้อนรับผู้จัดการคนใหม่นะเฟิร์ส
นี่นายเป็นท่านประธานที่นี่เหรอ
ใช่ ทำงานกับเรานานๆนะ เราว่าประสบการณ์เฟิร์สอาจจะสู้ชมไม่ได้ แต่รีสอร์ทของเราไม่ต้องการคนเก่ง เราต้องการคนที่มีใจรักการบริการ สุภาพอ่อนน้อม เป็นมิตรกับทุกคน งานอะ มันสอนกันได้ ถ้าพร้อมจะเรียนรู้อะ
เออ เดี๋ยวก่อนสิเพื่อน เรื่องแค่นี้เองอะเราพร้อมจะปรับตัวได้นะ
ปกติแล้วอะโรงแรมที่มีระดับอะ เขาจะเน้นเรื่องจิตใจในการบริการเป็นพิเศษ ถึงว่าประวัติการทำงานของเธอโชกโชน เพราะว่าทำงานที่ไหนอะก็ไม่รอดสักที่ พี่พึ่ง
คะ
เดี๋ยวพาเฟิร์สไปฝ่ายบุคคลได้เลยครับ
ขอบคุณนะนาย เอ้ย ท่านประธาน
เชิญค่ะคุณเฟิร์ส
เออ แล้วฉันล่ะ เฮ้ย นาย